อย่าลืมกดไลค์
ให้ถึง
หนึ่ง
1 ล้าน
หนึ่ง
1 แสน
หนึ่ง
ลองดูลองดู เซ็กซี่นะเรา อ่อยเหรอ หลังไมค์ได้นะ
ว่า
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับขอดูที EP ที่ 23
มึงจำ EP ได้ไงวะ อ๋อมึงดู อ๋อเขียนไว้ที่จอ
ดูตรงนี้ดิ
อ๋อ
อันนี้คือดูคลิปตลกเลยเรามาแค่2คนเลยเพราะว่าคนอื่นๆนี้บอกได้เลยว่าขี้เกียจ คนอื่นนี่คืออยู่แต่ห้องไงแต่ช่วงนี้มันโควิดไงมันก็แบบ
เออ ใช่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 
เก็บตัวพวกเรามันคนเท่แล้วยังไงก็ไม่เป็นหรอก
แน่นอน
สักพักเป็นขึ้นมาจิบหายกันหมด
เรียบร้อยฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดวัคซีน
ฉีดกลูต้าเนี่ยเพิ่งทำหน้ามา
อะไรวะ
ช่วยอะไรวะ
สุดยอดสุดยอดอ่ะเราจะนั่งดูคลิปตลกตลกไหลไปเรื่อยเพราะว่าคนมาคิดถึงคนอยากดูขอดูทีก็สองสาวจะสองสาวเนี่ยเก็บไปดูกับเพื่อน
อ่ะ
ขอดูทีเนี่ยเอาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นั่งดูกันนิ่ง
เดี๋ยวสองสาวค่อยซูมต่อ
ไม่ไหวน้องปอนบอกพี่ไม่เอาแล้วนะซูมอ่ะ
เหนื่อย
น้องปอนบอกไม่เอาพี่ผมตัด 3-4 วันอ่ะผมไม่ไหวหรอก <laughs> ตอนน้องปอนบอก อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มนะฮะอย่าลืมกดไลค์
โอเค กดแชร์
กด Subscribe
ให้ถึง
หนึ่ง
1 ล้าน
หนึ่ง
1 แสน
หนึ่ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งหนึ่งเฉยๆโอเคเริ่มดูเลยเริ่มดูเลย
ขอดูที EP 23 ตลกปอดยอกอ่ะ
อันนี้เปิดปอดโยปอดโย
ตลกปอดยอกปอดยอกอ่ะ
อันนี้เปิดปอดโยปอดโย
เริ่มดูเลยเริ่มดูเลย
เดี๋ยวขอลงไปชมวิวข้างล่างก่อนนะรออยู่นี่ก่อนไหนไอ้เป็ด
เป็นวายอ่ะ
เฮ้ยเอา
ไม่ใช่ทางนรก
เดี๋ยวขอลงไปชมวิวข้างล่างก่อนนะรออยู่นี่ก่อนไหนไอ้เป็ด เฮ้ยเอาเสียงอะไรวะมาจากไหนวะไม่ไหวแล้ว
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย จังหวะนั้นกูแบบไอ้เหี้ยขำปอดโยกปอดยอกปอดโยกไอ้สัส
ดูหน่อยครับพี่อ้ำ มันเข้าไปได้ไงวะ
เห็นไหม
อ๋อกำลังจะถามมันจะมีไหมคนเนี้ย
ต้องให้อาจารย์สอน นี่ ไง ต้องงี้ด้วย ทำไม
ต้องทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะ
เออ
เฮ้ยเรื่องง่ายไป
เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ถ้าชอบให้ทำปากจู
นึกถึงฮอร์โมนนะไปเย็นนี้ไปดูหนังกันไหมถ้าจะไปดูอะไรถ้าตกลงให้ทำปากจู
เออ โอ้จูทั้งเรื่องเลย เฮ้ย โอ๊ย เห็นไหมมันยากโคตรเหี้ยเลยอะไรเนี่ย
ทุกคนมาเล่นกันค่ะ อ่านคำเหล่านี้นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
โบด
อ่านเดี๋ยวอ่านซิ
บุตรถูกค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ขุด
ขุดถูกค่ะคำนี้อ่านว่าอะไร
กุด
กุดถูกค่ะคำต่อไปค่ะ
หมุด
หมุด ถูกค่ะคำต่อไปค่ะ
หลุด
หลุดถูกค่ะ ถ้าเจอไฟเขียวให้ทำอะไรคะ
ถ้าเจอไฟเขียวให้ขับไป
หยุดบ้าง
หยุดดิ
ไม่ควรหยุดนะเราควรตอบว่าไป
ก็ไปดิ
ไปค่ะ
คือตอบหยุดไหม
กดไลค์มานะคะใครตอบหยุด
อ้าวกูตอบไปว่ะ
หยุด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 ดิ กดไลค์เขาที
ตอบหยุดอ่ะ
ตอบสบายเลยเมื่อกี้ลืมคิดไอ้เหี้ย
ป่วยแล้วแม่จับได้ วิ่งกระโดดกลับมา
ชัดๆเลย
หนีออกจากบ้าน
โอ้ย โอ้ยเจ็บเด้อเนี่ย เจ็บตัวเว้ย
ประกันไหม แล้วเกลียดเอฟเฟกต์ซัมซุงอ่ะ มีน้ำเลย
เก็บข้าวของที่มันจำเป็น
ชอบดีไปเดียว
เหี้ยไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจอะไรวะ
น่ารัก
อ๋อ
เฮียน่ารักขนาด
ออดิโอ
ส่งนั้นซะแล้ว อ๋อเพื่อนหลอกให้เต้น เฮีย
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กับตูอยากกินต้มพะโล้แล้วก็ไปกินเย็นตาโฟ
ร้องอย่างวะ
คือเพลงอะไรวะ ลอง
อยู่ใส่มา
ไม่ได้ร้องสิว่ามัน
ไม่ได้มาเป็นที่คุณไปฟังไหม
ฟังใหม่
พี่ไม่มีลุยวิตอง มือต้องดีนะไม่มีกับตูอยากกินต้มพะโล้แล้วก็ไปกินเย็นตาโฟ
เฮียจะเต้นหาเลย
โทรไปก็ไม่รับ
มันเข่าละ
หมุดอยู่เนี่ย
โอ้โหจริง
หลุมไหนเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียเป็นแก๊ปมาเจออย่างนี้นี่เฮีย
แต่ตอนเช้าไงตอนเช้าไม่เป็นไรตอนคืนน่าคิด หลุมไหนสัก
อะไร
โอ้ยมาดิ มารถหลายรถเลย รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอไซค์ฮุนไดปอร์เช่ปาเจโร่ bye bye อะไรอ่ะ เฮ้ยที่มาวันก่อนไม่ใช่คนนี้นี่ ไม่ต้องแอคกูพูดถึงผู้หญิง
อ๋อไอ้เหี้ย ทรงคาเฟ่เลยคนเนี้ยไอ้เหี้ยคนนี้ทรงคาเฟ่เลย
จริงเฮียมามีคนห่วงเพื่อน โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงก็รักเพื่อนไป
ยุบเลยสัตว์สักกะสียุบเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้คนนี้กูชอบเขาเต้นเวลาเขาเต้นอะ
เออที่เขาเต้นเร็วๆ ว้าวมีเอวป่าวะไอ้เหี้ย กูว่าท่อนบนกับท่อนล่างเขาแยกกัน
ไอ้มึงเห็นอันที่ฝรั่งเต้นปะที่เป็นฝรั่งผิวสีอะที่เขาเต้นอะเขาหันเงี้ย เลยมันคนยืนล้อมรอบไอ้เหี้ย พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์แล้วโอ๊ย เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละนี่ที่กูบอก
เต้นเบา
รอดู การขับชิบหายทุกคน ไอ้เหี้ย
ที่ห้องอัวรกอ่ะ ก็เพราะอัวชอบลื้อไง
ที่ห้องอัวไม่รกอะ เพราะอัวจัดทุกวันไง
เฮ้ย จัดทุกวันเลยนะ สวยจนผู้ชายตะลึง ไอ้เหี้ยหมามองกันยังไงวะว่ามันสวยไม่สวยวะ
คล้ายคนมันก็มีไทยของมัน
ไอ้ตรงนี้เขียนตรงไหนอ่ะโอ้ยมีช่องไหนก็เขียนช่องนั้นแหละอ๋อแล้วเขียนเสร็จแล้วไปส่งตรงไหนอ่ะก็เดินไปส่งโน่นสินี่กูถามดิ
เอออยากทำอย่างนี้จริงๆนะเวลาไปพวกแบบ ราชการ โอ้มึงก็สู้กันดูเดือดดิโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยสู้กันมันอยู่อ่ะเวนเจอร์อีก
ไอ้เชี่ยเอ๋มึงจะมาถ่ายเล่นอะไรเนี่ยงานก็ไม่เสร็จอาจารย์ก็สั่งตั้ง บ่ายเท่าไหร่แล้วบ่ายหนึ่งแล้วตั้งกี่โมงแล้วมึงยังมีอารมณ์เล่นอีกเนาะ
เอา
มึงรู้ไหมเนี่ยไปตึกไหนมึงรู้ป่ะ
ฮะ
มึงรู้ไปตึกไหนเนี่ย
ก็ไปตึกสาขาเราไง
ไม่ใช่
ไปไหน
ตึกลึกตึกลึกไอ้เอ๋มึงอย่าเล่นดิสัตว์เร็วดีถ่ายแล้วของมึงเนี่ย ไอ้เอ๋กูบอกว่าหยุดเล่นมึง ทำไมมึงเล่นอย่างนี้วะก็ไม่ได้นอนมึงชอบเล่นอย่างวะเอางานไปสั่งไปส่ง
ไปส่ง
เฮ้ยถูกเลยสัตว์อย่าเล่น
ไป
มึงกับตัวเล่นเลย
ติดตลกติดตลกไอ้เหี้ยไม่ดูแป๊บนึง เฮ้ นึกว่าจะไม่ตลกซะแล้ว
จะให้แม่มา กำลังเซ็กซี่เลย
มึงจะไม่เอาซะแล้วยังไม่เอาซะแล้ว
เฮ้ย
เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยเพลงนี้ใครร้อง
แต่งเองครับ
เดี๋ยว
แต่งเอง
ถามว่าไงนะครับถามว่าไงนะครับ
เพลงนี้ใครร้อง
เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
เข้ามาช็อตหน่อย
มีขนมปังแผ่นหนึ่งเราตักเนยมาทำไมขนมปัง
ทาครับ
ทาแล้วกินเลยเหรอ
ยัง
ทายังครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมองเทพเลยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขินเขินเขิน
เขินป้ายเขินป้าย
คลิปนี้นานมากเคยเห็นนานมาก
นะครับว่าถ้าเกิดเรากัดปากแรงๆอ่ะปากเราจะเป็นห้อเลือดทำอย่างเงี้ยลองดูลองดู เซ็กซี่นะเรา อ่อยเหรอ หลังไมค์ได้นะ
อุตส่าห์ทำเลย เมื่อกี้แบบกัด ชิบหายแล้ว คุณทำปะ
ทำอีกนิดนึงไอ้เหี้ย
เย้ วัยรุ่นทำอุปกรณ์
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
ตลกกันซ้ายสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะได้หลายฮาได้หลายเสียงขำๆกันไปก็ขอดูทีอาจจะมาได้เรื่อยๆแต่ว่าสองสาวเก็บไปด้วยกับเพื่อนเยอะๆมาเบิ่มๆหมายถึงว่าเพื่อนๆเยอะๆพูดแล้วเราก็ดูเฮี้ยนะเอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปนะครับบ๊ายบาย
นะครับ อ๋อไม่ใช่สาว